นี่คือน้ำตกพันปีที่กลายเป็นน้ำแข็งทุกคนโหแต่กว่าจะมาได้นี่หนทางยากลำบากแล้วเราต้องผ่านหลายด่านมากเลยโหหิมะมันแบบท่วมทับถมกันสูงมากนะนี่ทุกคนหนทางมันยากลำบากมาก
You can do it.
เราต้องสไลด์ตัวมา Wake up wake up wake up
I can't.
Wake up.
So bright.
Big boss wake up.
You know,
uh,
you know, you know, I, I can't go today, right?
yeah.
You know why?
You working?
No, no, I'm afraid.
Why?
I'm afraid of the woods
Oh, you you fall again.
falling in and going.
<laughs> นี่ครั้งก่อนที่เคยไปนั่นนี้จะไปเดินป่าน้ำตกแล้วทีนี้แม็กเขาตกน้ำตกแล้วเด็กๆทุกคนขำหมดเลยตอนนี้เขาไม่กล้าไปเขากลัว Don't be afraid. Beside me, I protect you. Trust me.
I'm afraid. Afraid of the woods now. Have fun.
<laughs> Okay, thank you. เอาอะไรไปเล่นที่ในป่าน้ำแข็งไปเอาอะไรไปเล่นดีนี่ลงรถเรามีหลายอย่าง ผมว่าเอาอันนี้ไปดีกว่า เพราะว่าเราน่าจะได้สนุกกับมันนี่เป็น sleigh เอาไปสไลด์นี่เอา snowshoe ไป อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็นรองเท้าเดินป่านะ
อยู่กับเมืองหนาวก็ต้องเล่นกีฬาเมืองหนาว
ใช่ครับ ออกเดินทางไปเดินป่า น้ำตกเป็นน้ำแข็งรถไปสองคัน
อ่ะเปิด
ตะลุยกันนี่จุดเริ่มต้น Wake up พร้อม
No way. Do you know, can you drag me?
เออ
ฮะ
เอาไหมพอพอโอเค
โอ้ย
Uh,
มา
หนัก
<laughs> uh,
ความไม่ว่าหนูหนูผูกอะไรเรา
ได้พี่ไปเลย
ah!
โอ้พอพร้อมตัวโคตรหนักเลย
<laughs>
พอพร้อม
ไม่ได้
How many
<laughs>
you very you very heavy อะพร้อมบรรยากาศน่าจะมีแค่แค่พวกเราเข้ามาที่เรามาแล้วก็มีคุณลุงเพิ่งออกไปเมื่อกี้
ไปแล้วเนี่ย
คุณลุงเพิ่งออกไปเมื่อกี้แอบมาหากิ๊กหรือเปล่าคุณลุงนี่เดี๋ยวผมลองพาทุกคนเดินนอกเส้นทางดูนะโอ้หายไปครึ่งแข้งอ่ะ
เกือบเข่า
เพราะว่าโอ้โหหิมะมันแบบท่วมทับถมกันสูงมากนะเรามาหาเรื่องซนกันดีกว่าเรามาหาเรื่องซนกันดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนหนทางมันยากลำบากมากดูแต่เราต้องข้ามอันนี้ไปให้ได้ มันลื่นมากทุกคน โหดูทางที่เราเดิน ตกไปนี่น้ำแข็งมันลึกกว่า แปดสิบ เมตร เราต้องผ่านไปให้ได้ โอ้เทียน เทียนไปดูแล้ว You're the first one.
I'm the first one!
Yeah, you're the first one, yeah.
Yeah!
And what about me?
You can do it.
Yeah.
Come on.
โหทุกคนมันยากมากอันนี้
Young boy.
Peer pressure. <laughs>
เป็นกำลังใจให้ด้วยอึ๊บโอเค
Come on.
โอเคโอ้ let's go let's go
<laughs>
โอเคส
You have to back up.
ไลด์
You have to back up first.
สไลด์ ลงไป สไลด์ลงไป
You have to back up.
เออ
No, not good enough.
station แรก station บ้านต้นไม้เราผ่านไปได้แล้ว เดี๋ยวไปดู station ต่อไปกัน station ต่อไปเราจะไปเจออะไรกันอีก ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกเราต้องผ่านด่านหลายด่านเลย เราไปเจออะไรกันอีก เส้นทางมันหฤโหดมาก โอ้ด่านที่สองเราต้องสไลด์ตัวลงไปแบบนี้ทีแอนไอเราต้องสไลด์ตัวลงมาที่ด่านที่สอง
Oh no. <laughs> Oh no. Wah! Too heavy. Knock by.
เราต้องผ่านด่านให้ได้ โอเค อ๋อ like this โอเค โอเค ไป เทียน เราต้องผ่านผ่านขี้ไปได้ เทียนผ่านอ้า
Your turn.
โอเค ทุกคนระวังมันลื่นมากเฮ้ยต้องจับดีๆ เพราะไม่งั้น เราตกเหวไปไกลเลย Why you don't look excited เลย
<laughs> It's snowing.
วู้เนี่ยทุกคนมันมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
Mm.
น้ำแข็งมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยต้องระวัง
Hey.
เราอาจจะอุ้ยนี่ทุกคนมันได้ยินเสียงน้ำด้วย น้ำตกไหลอยู่ข้างใต้นี้นะ ทุกคนได้ยินเสียงปะผมไม่รู้ว่าที่ผมยืนอยู่เนี้ยมันมันจะถล่มลงไปไหม ตอนนี้ขี้มูกผมไหลเลย อันนี้ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์นะทุกคน การสำรวจของเรา ยูเลียเมื่อกี้
Leah.
ยูเลีย
Eh. Eh.
สกปรกอ่ะ อันนี้ยังไม่ใช่จุดที่เราจะไปเห็นกัน อันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยๆนะทุกคนแต่เราต้องไปอีกจุดหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างที่จะหนทางอีกยาวไกล ใช่ไหมพอม
Mm-hmm.
Let's go ทุกคน แล้วตรงข้างหน้าผมตอนนี้คือน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็ง
Wow.
คือในช่วงเวลาปกติอะทุกคน ตรงเนี้ยเราไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหมดเลย แต่เนี้ยอากาศมันหนาวมาก มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งเลย ดูดิ แต่ช่วง summer มันก็จะเป็นน้ำปกติใช่ไหมพี่
ใช่ ก็ก็คือเป็นน้ำหยดลงมาเลยอ่ะ
อืมแต่ที่ผมเข้าใจว่าพันปีไม่น่าถึงพันปีมั้ง
One season
<laughs> แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกปี เออโอ้โหแล้วหิมะตกด้วยทุกคนดูดิ
จริงๆน้ำมันหยดมันไหลลงมาแค่นั้นเอง
ทุกคนชอบไหมในบรรยากาศแบบนี้น้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็ง อันนี้อยู่ในเมืองอัลบานีนิวยอร์กนะ เออ มันเป็น feel หินงอกหินย้อยทุกคน
เออ
เนี่ย ดูดิ เห็นปะน้ำมันก็จะหยดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แต่น้ำมันสกปรกใช่ไหมพี่
ไม่สกปรกนะน้ำเล่นได้นะน้ำใส
แล้วมันกินได้ไหม
ไม่กินนะ
<laughs> น่าจะกินไม่ได้ทุกคน อันนี้มันชื่อว่าอะไรพี่ที่นี่
Christmas Sanctuary
ที่นี่เรียกว่า Christmas Sanctuary เฮ้ยทุกคนทุกอย่างมันแข็งไปหมดเลย ดูอันนี้เหมือนไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ไหม เฮ้ยอยากเอานี้กลับไปฝากทุกคนว่ะ แต่ไปถึงมันน่าจะละลายแล้ว เนี่ยตรงนี้มันเป็นมันเป็นน้ำหมดเลยนะ เราไม่สามารถมาเดินได้ในภาวะปกติของมัน นี่ทุกคนเป็นน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วน้ำมันก็ไหลยังไหลอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยทุกคนอันนี้มันแข็งกับจับกิ่งไม้อ่ะ ดูดิ ดูดิ มันแข็งจับกิ่งไม้หมดเลย เฮ้ย
พี่มีพี่มีไอเนี่ยโซ่ล้อเปล่า เขาข้างในน่าจะ
อุ้ยตรงนี้มันแข็งมากนี่ดูดิ น้ำแข็งมันเกาะต้นไม้ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ อุ้ยต้องระวังนะแบบ น้ำแข็งอันนี้มันทิ่มลงมานะ ตายนะ เชือกเฮ้ย
Come on!
เฮ้หู
Hey!
หูทุกคนดูข้างในข้างในของมัน อันนี้เป็นน้ำตกนะ เฮ้ยมันลื่นมากทุกคนรองเท้าผมน่าจะเอาไม่อยู่ โอ้ผมบรรยายไม่ถูกอ่ะทุกคนเพราะว่ามันสวยจริงๆเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันว่าข้างบนมันสวยขนาดไหน เหมือนคริสตัล เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงน้ำปะ น้ำมันอยู่ข้างในเนี่ยเออว่ะหูข้างบนสวยมาก เหมือนเป็นแก้วอ่ะ แต่ต้องระวัง
Yeah, stop, bro.
อุ้ย
Oh wait! Right! At T N, that's literally right on me.
Be careful.
<laughs>
โอ้
Wait!
ระวังทุกคน
<laughs> Care-
ระวังระวัง
Careful. <laughs>
All right, Gino, I'm coming.
โอเค
Okay, ready? I think I'm closest.
เอ้ย
Ready? Ah! Um, right there.
Oh, Gino wins!
No, we have to.
Okay, one more time, right?
Wait.
<laughs> Cool guy, cool guy.
Okay, okay, this is my Okay, okay, my turn. Come on.
Okay. Okay, you.
Got it. Three, two, one, go! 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 Gino got the farthest.
โอ้ทุกคนเป็นบรรยากาศที่สนุกมากตอนนี้หิมะเริ่มตกหนักแล้วเราต้องกลับก่อนที่ฟ้ามันจะมืดเพราะว่าฟ้ามืดอาจจะมีเสือออกมาได้รู้จักเสือป่ะ Tiger tiger coming
What? What? No, not tiger!
ใช่เป็นเป็นเสือภูเขา
<laughs> No, no.
เป็นเสือภูเขาภาคหนาวหรือมีหมีออกมาได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาโฆษณากันแป๊บหนึ่งไปชมโฆษณาหม้อทอดไร้น้ำมันกันหน่อยครับนี่อันนี้เป็นลูกชายคนใหม่ของบ้านเราหม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮมที่บอกเลยว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากนี่เดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่แกะกล่องเลยนี่ของที่พวกเราอยากได้มากๆห้าจุดห้าลิตรรับประกันสามปี
อย่า เขากำลังอยากได้อยู่พอดี ห้าจุดห้าลิตร ขนาดเท่าตัวเขาเลยอะเนี่ยดูดิเอาเนี่ยมิดเลยดูดิ
และราคาเท่านี้อ่ะทุกคนคิดดูเหมาะกับแบบชีวิตชาวหอครอบครัวเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้เลย
เบานะดูดิ แล้วก็เขาให้ตะแกรงมาด้วยเวลาที่เราทอดแล้วน้ำมันมันก็จะหยดลงไป
ใหญ่ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดได้ทั้งอันนี้เลย
ใช่ก็ถอดล้างได้กระจกมองเวลาทอดแล้วก็เขามีโหมดอัตโนมัติพวกนี้เต็มเลยนะคะเอาไว้ให้แบบดูเผื่อใครเนี่ยทอดเฟรนช์ฟรายเขาก็จะบอกว่าเออหมุนไปยี่สิบนาท
คืออะไร อ๋อเป็น อืม นี่ ทำเฟรนช์ฟรายทีเอง ทำเนื้อแล้วก็องศาเท่าไหร่
ี อบเนื้อใช่กุ้งทำเค้กก็ได้เนี่ย
อ๋อ
whole chicken แฟนไก่ทั้งตัว
ไข่ทั้งตัวสี่สิบนาทีได้กินเลย
อืมมี fish แล้วเราทำอบพิซ้ซ่าได้
เอาแล วเอาแล้ววันนี้เมนูที่เราจะทำคืออะไรคือ
อบลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นวัว
ลิ้นวัว
ความจุมันเยอะมากนี่ มีดสิบห้านาที
ร้อยแปดสิบองศา
หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
สิบห้านาทีเจอกัน
Fifteen minutes later.
แฟนเขาได้กลิ่นหอมหอม
เออ
โอ
โอ้ได้แล้วเนี่ยโอ้โหโอ้หอมหอมหอมนะ
้ หอมหอมเลย ไม่ต้องกลับด้านด้วยอ่ะได้แบบฉำๆอย่างนี้เลยอ่ะ
อื่ม แต่จริงๆทุกคนคุ้มราคาดีด้วยปลายสอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยู
โอ้ ในระหว่าง ที่เราเดินกลับตอนนี้ทุกคนหิมะตกแรงขึ้นเรื่อยๆเลย ฮะ ขามายังมีหลาย station แล้วเราก็ โอ้ขี้มูกไหลขอโทษที เห็นขี้มูกผมในจอใหญ่ขอโทษด้วยนะ แต่ตอนนี้ เราใกล้ถึงรถแล้วละเดี๋ยวรอติดตามดูคลิปหน้าถ้าชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ให้ผมพาเที่ยวอีกก็แชร์ไปเยอะนะคอมเมนต์บอกกันแล้วอย่าลืมด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันฝากไว้ด้วยกดกันเยอะ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าสนุกแน่นอนเย้